สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูดวง โดยรวมของชาวราศีสิงห์กันเนาะ เอาล่ะ แต่เราจะก่อนที่เราจะมาดูดวง เดี๋ยวมีเรื่อง อาจะต้องคุยกันนิดนึงนะคะ อ่า เนื่องจากว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่า อ่า เสียงเบาไป อ่า ทางนี้ก็เลยพยายามแก้ไขโดยการเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่ อ่าฮะ ไม่ทราบว่าเสียงดังขึ้นหรือยังคะ อ่า ยังไงติชมกันได้นะคะ แล้วก็เรื่องคลิป อ่า ที่สั้นไป ก็เลยคือชี้แจงก่อนว่า <laughs> ตอนแรกอะตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆ ให้รับชมกัน เพราะว่าแบบเห็นคนอื่นคลิปยาวแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบคิดว่าน่าจะทำคลิปสั้นๆจะดีกว่า แต่เห็นว่าสั้นไปก็เลยว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการอัดวิดีโอเป็นแบบดูดวงโดยรวมสิบใบ แล้วก็เจาะเป็นแต่ละเรื่อง เรื่องละห้าใบ อ่ะฮะ อ่า ก็ คราวนี้ก็จะได้ดูดวงกันจุใจเนาะ แต่ว่า เนื่องจากเป็นการเปิดอ่านไพ่ ตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้แบบ อ่าดู เลขหรือดวงดาว เพราะฉะนั้นก็ แล้วเป็นดวงโดยรวมด้วยอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อ่า ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไลค์คอมเมนต์ด้วยนะคะ อ่า เอาล่ะ คราวนี้เราเริ่มมาดูดวงกันดีกว่า อันนี้เป็นดวงดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์ อ่า ของผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ อ่า ขอไพ่สิบใบให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ใบแรก สิบไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า Wheel of Fortune ควีนเหรียญ แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย เก้าไม้เท้า ดูดูแล้วเหมือนแบบราศีสิงห์นี่จะยุ่งยุ่งอยู่กับงานเนาะ เหมือนทำงานอย่างเดียว อารมณ์แบบมีรักใหม่เข้ามาก็ไม่สนใจ <laughs> อ่า King of Wands Lover เนี่ยดูเหมือนแบบชาวราศีสิงห์ ยุ่งอยู่กับงานอยู่หรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับอยู่ที่เจ็ดเหรียญ อืม เหมือนแบบ คุณยุ่งอยู่กับงานกับเงินน่ะ ใครแบบมีคนเข้ามาเนาะ คุณก็ไม่สนใจเท่าไหร่นักอะฮะ คุณเน้นแบบ ทำงานทำเงิน เน้นดูหาแบบธุรกิจ ทำช่องหาช่องทางทำธุรกิจอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่า อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวขยับหน่อย ช่วงนี้คุณดูยุ่งๆกับงานไม่ค่อยสนใจความรักอะไรเท่าไหร่ มีเข้ามาเหมือนกันนะคะความรักแต่คือคุณดูไม่สนใจอะ คุณดูแบบเอออยากมุ่งทำงานเก็บเงินดูผล ตอบแทนเงินที่งอกเงยอะไรอย่างนี้ อือฮึ อ่า คุณดูยุ่งๆแต่ว่าแบบ อืมคุณแบบ มันมีความรักเข้ามานะอะแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจมันเลยอะคุณทำงานอย่างเดียว มองหาธุรกิจทำงานทำเงินเก็บเงิน อะฮะไปเรื่อยๆดูคุณสนุกกับงานเนาะอืม โดยรวมก็ประมาณนี้ แฮปปี้กับการใช้ชีวิตโสดและทำงาน <laughs> ขอ เรื่องเจาะเป็นเรื่องไปกันนี้ก็เริ่มที่สุขภาพเนาะ ขอไพ่ห้าใบเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ Wheel of Fortune เด็กถือถ้วย สองดาบ สี่ไม้เท้า คิงเหรียญ สุขภาพช่วงนี้ก็ดูแข็งแรงดีเนาะ แต่อาจจะมีแบบ ใช้สายตาหนักเกินไป อาจจะเกี่ยวกับมือถือคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างนี้ ทำให้รู้สึกปวดตาบ้างอะไรบ้างก็พักสายตาบ้างนะคะ อ่าฮะ โดยรวมแล้วสุขภาพไม่มีอะไร แบบ ไม่ดีเป็นพิเศษ คือสุขภาพแข็งแรงดี อ่า ใต้สำรับเป็น The World สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ก็ ระวังเรื่องดวงตานิดนึงก็แล้วกันอ่ะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงิน ขอการเงินให้ชาวราศีสิงห์ห้าใบด้วยค่ะ แปดไม้เท้า สี่ถ้วย เหมือนมีโอกาสทางการเงินเข้ามา การลงทุน แต่ว่าดูเหมือนคุณจะยังลังเลหรือเปล่า เก้าเหรียญ คุณรู้สึกแบบพึงพอใจแล้วว่า เออ ตอนนี้คุณ การเงินคุณก็โอเคอยู่แล้ว แต่ว่าแบบ คุณใจคุณก็อยากลงทุนนะ แต่คุณไม่อยากเสี่ยงอะ กลัวการลงทุนล้มเหลวหรือเปล่า เนี่ย Judgment สองดาบ เหมือนคุณกำลังลังเล อืม ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับ อ่า ลงทุนดีไหม อะไรไหม คือคุณรู้สึกว่าแบบ การมีเงินเก็บเอาไว้เฉยๆ มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า เออ แบบฝากธนาคารเอาไว้เฉยๆ อะไรเงี้ย ไม่อยากลงทุนเพิ่ม อารมณ์แบบ safe zone <laughs> อารมณ์นั้น อือฮึ ต่อไปเรามาดูการงานกันเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับการงานชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ แปดดาบ เจ็ดดาบ ระวังมี คนมาแอบทำอะไรข้างหลังคุณนะ อืม สิบดาบ ควีนถือไม้สิบดาบ เนี่ยระวังการแทงข้างหลังในที่ทำงานเหมือนเป็นการขโมยผลงานคุณไปอ่ะ เจ็ดไม้เท้า อ่ะฮะ ให้ใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญ อ่ะฮะ เหมือนแบบขโมย ขโมยผลงานคุณไปอ่ะ แทนที่คุณจะได้สำเร็จ แต่คุณกลับไม่สำเร็จอ่ะ อืม ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะ อืม การงาน ต่อไปเรื่องความรัก ขอดูค่ะ ขอไพ่ห้าใบให้กับความรักชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ความรักช่วงนี้ดูนิ่งๆเนาะ แต่เหมือนดวงโดยรวมเหมือนความรักเข้ามาคุณก็ไม่เอาหรือเปล่า ช่วงนี้คุณเน้นเงิน นั่นไง เห็นปะ ควีนเหรียญ จริงๆคุณเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มากเลยนะ อืม ควีนเหรียญเนี่ย คือมีทั้งแบบ เงินมีทุกอย่างอะ แล้วก็แบบเป็นมีความเป็นแม่ศรีเรือนสูง อัศวินดาบ เหมือนคุณเน้นเงินน่ะเนี่ย อัศวินเหรียญ ช่วงนี้ความรักคุณเลยแบบไม่มี อะไร สองดาบ ใต้ไม้เท้าเป็นห้าไม้เท้า คือ เหมือนคุณก็แบบ มันมีคนเข้ามานะ จากที่ดูดวงโดยรวมอะ แต่ว่าแบบคุณไม่ได้สนใจอะ คุณช่วงนี้คุณเน้นงานกับเงินมากกว่าชาวราศีสิงห์ อ่ะฮะ ก็ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิป <laughs> วิดีโอที่ทำขึ้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ มีอะไรก็ติชมกันได้นะคะ ขอบคุณ ทุก การติดตามทั้ง สี่สิบสอง ท่าน แล้วก็ ทุกๆ คอมเมนต์ติชมกันมาได้อ่ะฮะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ